เอ่อป้าทุนดีนะคะ เจอเจ้าของช่องเอ่อ พี พี บี Channel
ค่ะ
มัน Amazing มากเลยอะด้วยเหตุผลว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาทำมาหลังป้าทุนดีอีกเกือบปีอะแต่ณเวลาเนี้ยเขาล้ำหน้าป้าทุนดีไปประมาณสามหมื่นผู้ติดตามอะ
<laughs>
ป้าก็เลยอยากทราบว่ามีเทคนิคอะไรคะ
ค่ะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือทำ Shorts เยอะๆค่ะ ลงคลิป Shorts เพราะว่าทาง YouTube เนี่ยเวลาเราลงคลิป Shorts ที่เอ่อใส่เพลงนะคะ ใส่เพลงเป็นเพลงลูกทุ่งก็ได้ เพลงฝรั่งก็ได้ หรือดนตรีก็ได้ที่แบบอยู่ในช่วงที่เขาฮิต พอเราเข้าไปกดเครื่องหมายบวกที่จะทำ Shorts ทางทาง YouTube ก็จะเหมือนเด้งเพลงที่อยู่ในกระแสค่ะ ขึ้นมาให้เรา เราก็ลองฟังดูว่าชอบไหม ถ้าเราชอบสไตล์เพลงแบบนี้ เราก็เลือกเฉพาะที่เราชอบ เพราะว่าจะมีเพลงหลากหลายมากค่ะที่เข้ามาใน Shorts นะคะ
ที่เขาบอกว่าถ้าทำ Shorts เนี่ยยอดผู้ติดตามเยอะแต่รายได้น้อยจริงไหมคะ
จริงค่ะ เพราะว่า Shorts เนี่ยเราจะไม่ได้เอ่อจำนวนมากเท่าชั่วโมง ที่ที่เราทำคลิปยาวใช่ไหมคะ เป็นคอนเทนต์สั้นๆ แค่เป็นวิวิอย่างเงี้ย ก็จะมีผู้ติดตามเนี่ยบางทีสามร้อยสี่ร้อยบางทีขึ้นมาห้าร้อยก็จะมาได้เหมือนกันค่ะ อันนี้หนูรู้มาจากเอ่อ ท่านที่ทำ YouTube ก่อนหนู มีอยู่คุณพี่ท่านหนึ่งเป็นเอ่อชื่อช่องวัฒนธรรมนำรู้
อ๋อ หยุดก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกหมด
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยบอก Shorts ต่อ
แล้วก็มีความแบบชื่นชมคุณครูสลาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เวลาครูสลาทำพาน้องแอมไป ไปเข้าสู่แกรมมี่เนาะก็เป็นความความสุขของ คนชมว่าโอเคน้องแอมได้ก้าวหน้าและแล้วน้องแอมเป็นนักเรียน ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากให้น้องประสบความสำเร็จทั้งการทำงานนักร้องแล้วก็ทางด้านการเรียน
อ๋อจ้ะ อ่าแล้วพอมาเข้าจุดซึ่งมันทำให้ยอด Subscribe ของเราเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะเพราะอะไรอะคะ
เป็นเรื่องช้างค่ะ เป็นเรื่องน้องกัญญาที่เป็นลูกช้างป่าพลัดหลง
อ๋อเหรอ เออใช่
ซึ่งตรงเนี้ย
น้อง กัญญากับทาริน
เอ่อตอนแรกจะเป็นกัญญาหนูตามกัญญาตัวเดียว เพราะว่า
เออ
เอ่อเขาเป็นลูกกำพร้า ซึ่งชีวิตจะเหมือนหนู เพราะว่าเป็นคนอีสานเหมือนหนูเป็นคนอีสานแล้วน้องเป็นช้างจากอีสาน
อ๋อเหรอ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยต่อนะคะ เช้านี้นะคะป้ารับแขกบ้านแขกเมืองค่ะที่ร้านอาติโกปีนะคะแล้วก็พามาไหว้พระ หลวงพ่อแก่นจันทร์อันเป็นที่สักการะของชาวเมืองราชบุรีและประเทศไทยเลยค่ะ จากนั้น เราไปเที่ยวอุทยานหินเขางูแล้วก็ไปต่อด้วยภูผาแรด ที่ได้รับเลือกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะให้เป็นสถานที่หนึ่ง ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ตอนนี้เราเอ่อรวมรวมภาพที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ อุทยานหินเขางูค่ะ ยังไม่จบมีอีกเยอะเลยอ่ะ ป้าปลื้มมากเลยนะคะ มีหลายมุมมอง
ได้ยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีได้รับเกียรตินะคะ จากช่อง พี พี Channel
พี พี บี
พี พี บี Channel นะคะ มาเที่ยวราชบุรีค่ะ ป้าก็เลยเป็นมัคคุเทศก์พามาเที่ยว
พาเที่ยวนะคะ
อุทยานหินเขางู มีคนบอกว่าที่เนี่ยเหมือนกุ้ยหลิน
ค่ะ
กุ้ยหลินเมืองจีน แต่เขาบอกว่าที่นี่คือกุ้ยหลินเมืองไทย ป้าเคยไปมาแล้วกุ้ยหลินน่ะ สนุกสนุก แต่อย่างไรเสียอยากชวนมาเที่ยวราชบุรีนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมือง เจ็ด กิโลค่ะ ปักหมุดมาเลยนะคะ อุทยานหินเขางู อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ มีเพลงเพราะด้วย อย่าลืมนะคะ มีนักร้องอาชีพ เปิดหมวกเล่นๆน่ะนะคะ ร้องเพลงเพราะทันสมัยทุกเพลงเลยค่ะ มาเที่ยวนะ มาเที่ยวนะ พรีเวดดิ้งก็ได้ค่ะ พรีเวดดิ้งก็ได้นะ สวยกระโปรงปลิวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะ กดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง
แชร์ ติดตามให้กับช่อง ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ
ป้าทุนดี มีเรื่องเยอะกันเยอะๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เฉียวไปที่ พี พี บี Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ Close up close up close up here close up
อ่ะลูก แม่ ที่ที่ยังไม่ได้โอนไปนะโอนให้หมดเลยจะได้ไม่พลาด
น่ารักจังเลย มาจากไหนอะคะ อ๋อเหรอ ดีจังเลย ป้าคนราชบุรีอ่ะ หนูมาเที่ยวเยอะๆ เศรษฐกิจราชบุรีได้ดีๆนะ ป้าทำช่อง YouTube ค่ะ ชื่อป้าทุนดี มีเรื่องเยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะอุ๊ย
อย่าลืมนะคะ กดติดตาม
สวัสดีค่ะ
กดไลค์ แล้วก็กดแชร์
เอาใจจังเลย อย่าชนนะ ป้าไม่รับผิดชอบไม่หารด้วยนะ ป้าไม่หารนะ
อ่ะถอยหลัง โอเค
ขอบคุณนะลูก ป้าไม่หารนะคะ ป้าไม่หารค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาชน หนุกหนุกค่ะ หนุกหนุก เอ๊ะ แล้วเวลาเปลี่ยนทิศบังคับตรงไหนอะ อ๋อเหรอจ๊ะ ขอบคุณค่ะ นี่มันเหมือนกุ้ยหลินนะ แต่กุ้ยหลินเรานั่งแต่มีคนอื่นขับ เอ๊ะ มีคนอื่นอะไรอะ เอ่อ ขับเคลื่อนเรือให้อะ